คุณครูชวนเล่น Big Pop It Glow in the Dark ค่ะ หรือว่า Pop It ยักษ์แบบเรืองแสงได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Big Pop It ที่ใหญ่เท่าหน้าแบบนี้ คู่กับไฟฉายค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ ปิ๊ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะใกล้ๆเลยนะคะ ว้าว ขั้นแรกเราจะต้องไล่มนต์คาถา นี่ไม่ใช่รายการล่าท้าผีนะคะ ไม่ใช่โกดแลบด้วยค่ะ เป็นรายการรีวิวสอนเล่น Big Pop It เนี่ยแหละค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่า Big Pop It อันเนี้ยค่ะ มันจะเป็นพรายน้ำค่ะ พรายน้ำก็คือมันจะเก็บแสงไว้ได้ค่ะ แล้วก็เรืองแสงออกมาตอนที่เราปิดไฟหรือว่าอยู่ในที่มืดนะคะ ยิ่งเขารับแสงมากค่ะ เขาก็จะยิ่งเรืองแสงมากค่ะ โอมาลึกกึกกึย ตึง ที่เราทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อให้ Glow in the dark หรือว่าพรายน้ำของเราค่ะ มันเก็บแสงค่ะ สังเกตความแตกต่างระหว่างตรงที่ไม่ได้ส่องไฟฉายนะคะ ที่ไม่ได้เก็บแสงมาก กับตรงนี้นะคะ มันจะต่างกันชัดเจนเลยค่ะ พิเศษสุดๆ ถ้าเกิดใครสั่ง Big Pop It Glow in the Dark จากร้านของเราค่ะ ก็จะแถมไฟฉาย แอล อี ดี กับลูกแก้วไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหน ปิ้ง นี่ค่ะ จะเรืองแสงแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังกดได้เหมือนเดิม ถ้าตื่นมาตอนกลางคืน แล้วเห็นป๊อปอิทเรืองแสงแบบนี้ แม้ว่าจะปิดไฟก็เล่นได้นะคะ ปิ้ง เดี๋ยวเรามาเล่นเกมจากไฟฉายกับป๊อปอิทเรืองแสงแบบนี้สนุกมากเลยค่ะ วิธีก็คือเดี๋ยวเราจะให้คนที่อยู่กับเรานะคะ เป็นคนทายค่ะว่าเราอ่ะเอาไฟฉายไปส่องไว้ที่ปุ่มไหนค่ะ ซึ่ง Big Pop It อันนี้ค่ะมันขนาดใหญ่มากมีถึงหนึ่งร้อยปุ่มนะคะ เขาก็จะสุ่มปุ่มที่เราส่องไฟฉายไว้นะคะ สมมุติว่าคุณครูแอบเลือกปิดไว้ห้ามดูนะคะ เดี๋ยวมีคนทายถูกค่ะ นี่ปิดไว้ปิดไว้ ไม่บอกหรอกว่าปุ่มไหน ส่องไว้แบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดไฟกันนะคะ แล้วก็ปิดไฟฉายก่อน แล้วเราก็ให้เพื่อนมาจิ้มกันค่ะ ว่าจะเลือกปุ่มไหนบ้าง แล้วให้เพื่อนจิ้มแล้วมือค้างไว้ สมมุติว่าคนนี้ก็คือคนที่หนึ่ง คนที่สองนะคะ คนที่หนึ่งก็เลือก เอ๊ะ เราชอบสีชมพูเราจิ้มไว้ จิ้มไว้อย่างนี้เลยนะคะ ห้ามเปลี่ยนปุ่มนะคะ ต่อไปคนอีกคนหนึ่งชอบสีม่วงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ เฉลยนะคะ ปิ้ง ปุ่มที่ สว่างที่สุดเห็นไหมคะ เฉลยนะคะ ก็คือ ปุ่มนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นชัดมาก พอเปิดไฟนะคะ ต่างกันมากเลยค่ะ มองไม่เห็นค่ะ แล้วถ้าเราปิดไฟค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเห็นชัดมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นในห้องที่มืดสนิทค่ะ แล้วก็เป็นตอนกลางคืนค่ะ มันก็จะเห็นชัดมากกว่าค่ะ Big Pop It แบบเรืองแสงนี้นะคะ เล่นสนุกมากเพราะว่ามีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถกดได้ถึง หนึ่งร้อย ปุ่มเลยค่ะ กดเพลินมากไม่ต้องกลับข้างไปมาเลยค่ะ แถมยังเป็นสองป๊อปด้วยนะคะ ป๊อปทั้งสองด้านเลยค่ะ ขนาดมันนะคะ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวค่ะ ถ้าเทียบกับ mini pop it นะคะ รูปยูนิคอร์นแบบนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป mini pop it ยูนิคอร์นสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ขนาดนะคะมันจะต่างกันประมาณ หนึ่งส่วนหก ค่ะ Big Pop It มันจะใหญ่กว่า Mini Pop It นะคะ ร้านของเรามีทั้ง Mini Pop It Big Pop It แล้วก็ Pop It ขนาดปกติแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ อันนี้คือตามคอมเมนต์เลยค่ะ ที่หลายคนขอกันเข้ามามากๆ ว่าอยากให้เราทำรีวิวคลิป Big Pop It แต่นี่ไม่ใช่ Big Pop It ธรรมดานะคะ เพราะว่ามันเป็น Big Pop It แบบเรืองแสงได้ค่ะ แถมกดแล้วฟินมาก สมมุติว่าเครียดหรือโกรธใครมานะคะ กดครบร้อยปุ่มหายโกรธพอดีค่ะ หรือว่าจะใช้เอาไว้เวลาที่เล่นเกมอย่างอื่นกันนะคะ แล้วใครแพ้ต้องกดให้ครบหนึ่งร้อยปุ่ม หรือว่าบอกให้น้องกดหนึ่งร้อยปุ่ม รอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ทำอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันแบบนี้ค่ะ หลายคนอาจสงสัยนะคะว่า Pop It แบบนี้ แล้วก็แบบนี้รูปร่างแปลกจังเลย มันคืออะไร อย่าลืมดูในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้า Pop It ที่สามารถต่อได้ทั้งเจ็ดชิ้นแบบนี้ค่ะ นอกจากเราจะสามารถเล่นแบบไฟฉายนะคะ เรายังสามารถเล่นแบบปกติได้ค่ะ ซึ่ง Pop It อันนี้ค่ะ สีมันใกล้เคียงกับสีลูกแก้วที่เราแถมไปมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ สมมุติว่าเราใส่ไปในอันนี้ แล้วเราก็ยังเล่นกดได้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทายกันว่าปุ่มไหนหน้า ปุ่มไหนหน้า มองไม่เห็นเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถเล่น Big Pop It อันนี้ค่ะ คู่กับนาฬิกาทรายน้ำ Motion Timer ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจับเวลาแล้วก็แข่งกันกด Big Pop It กันนะคะ ใครกดหมดอันนี้ ก่อนที่นาฬิกาทรายน้ำมันจะหมดค่ะ แบบนี้นะคะ แปลว่าคนนั้นเป็นคนชนะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ตืดตืดตืดตึงเยอะจังเล กดทันไหมเนี่ย เราก็จะได้ ฝึกขยับทั้งสองมือบริหารสมองทั้งสองซีกเลยนะคะอ้ายจะหมดแล้ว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  เย้ กดทันนะคะ แต่ว่าก็ต้องรีบมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันทำให้เราลืมเรื่องเครียดๆที่คิดอยู่ไปเลยนะคะ เพราะว่าเรากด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 แบบนี้แล้วเราก็ต้องแข่งกับเวลาค่ะ
ถ้าสนใจเป็นเจ้าของ Big Pop It Glow in the Dark แบบนี้ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะ พิเศษสุดๆ ทุกออเดอร์ที่สั่ง Pop It ยักษ์เรืองแสงแถมฟรี ลูกแก้วและไฟฉาย แอล อี ดี พร้อมเล่นสนุกแบบในคลิปเลยจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจแนะนำของเล่นที่อยากให้รีวิวกันเข้ามานะคะ ใครที่อยากให้รีวิวสอนเล่นของเล่นชิ้นไหนเพิ่ม คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุณครูชวนเล่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย